สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบแปด นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆ ที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจการคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยพี่น้องคะนะคะ ใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์นะคะพี่น้องจ๋าหรือใครต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีง่ายๆ ตามแบบฉบับของคุณป้าหมอ ตอนนี้นะคะมีโปรพิเศษอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันนะคะอ่าทุกอย่างนะคะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลข รายวันรอบโลกก็แล้วแต่ หรือจะเป็นดวงรายวันก็แล้วแต่นะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะนำไปปรับใช้ค่ะ เอาละค่ะมาดูนะ พี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันอาทิตย์ขึ้น The Lover นะคะ ความหมายก็คืออาจจะมีอารมณ์อยู่ในเรื่องของความรักนะเออ แล้วก็เรื่องของการเงินดีเยี่ยม มีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินเงินทุน มีนายทุน มีเครดิตนะคะ พี่น้องคะสามารถควบคุมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บริวารและการงานและการเงินได้เป็นอย่างดี ดวงพี่น้องวันอาทิตย์ถือว่าเยี่ยมค่ะ ในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ พี่น้องคะเรื่องอารมณ์นิดเดียวค่ะ อย่าบ้าพลัง อย่าอารมณ์เสีย อย่าอารมณ์ร้อน อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วเพราะว่าไพ่ออกมาดีแล้ว เราจะเสียการนั่นเองค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องคู่รักคนรักของเราค่ะ เกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขหกห้าสี่ห้าหกห้าสี่ห้าค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ดวงเป็นแบบไหนยังคงภาระงานหนักๆลุยๆอยู่ค่ะนะคะ สู้ไปค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ชนะแน่ ในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภนะคะ มีเงินก้อนโตเข้ามือโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะ พี่น้องจ๋านะ โชคดีในเรื่องของกิจการการงานนะคะ และก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการบุญการกุศลนะคะ พี่น้องคะ และก็ใช้ชีวิตแบบสมถะสมดุลนะคะ มีความเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น ดวงเปิดนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีมีคนนำแนวทางในเรื่องของการงานกิจการมาให้กับพี่น้องวันจันทร์นะคะ ดวงเปิดนะคะ พี่น้องวันจันทร์ขาต่อไปนี้ พี่น้องวันจันทร์จะหายเหนื่อยแล้วนะคะ พี่น้องขาน่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์สาธุรับคำทำนายค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน เลขเกี่ยวข้องกับเลขประจำตัวของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไร มีเลขหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็เก้าหก หนึ่งศูนย์เก้าหกค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจบได้เริ่มต้นใหม่นะคะ พี่น้องคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน อาจจะจบงานเก่าเริ่มงานใหม่สอบงานติดเปลี่ยนงานตำแหน่งงานขึ้นมีโปรเจกต์งานเข้าพูดไปแบบนี้เลย สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ พี่น้องจ๋านะก็คือเรื่องสุขภาพค่ะ ระวังในเรื่องของลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อน อาหารเป็นพิษได้ด้วย แต่พี่น้องวันอังคารนะคะยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีเรื่องของการเงินก็ดีขึ้นบริหารจัดการการเงิน ให้เป็นระบบระเบียบดีขึ้นยอดเยี่ยมเก็บเงินได้ค่ะพี่น้องค่ะนะคะฉะนั้นพี่น้องวันอังคารระมัดระวังเรื่องเดียวคือเรื่องสุขภาพค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสามนะคะและก็หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นมีความรู้สึกว่า นะคะยุ่งงานยุ่งยีรุงตุงนางยุ่งยีรุงตุงนางงานไม่เป็นระบบนะติดดาบติดกับรับงานแทนเพื่อนนะคะอึดอัดลังเลสงสัยนะคะนี่มีปัญหาส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับบริวารเป็นหลักค่ะนะคะแล้วก็ติดดาบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะเงินไม่คล่องตัวประมาณนี้ได้ด้วยระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะปวดเนื้อปวดตัวเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาเรื่องของการเงินนะคะใครที่เครียดในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีเครดิตพบทางออกทางสว่างโชคลาภมีนะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นใครที่เครียดไม่ว่างานเงินในวันพรุ่งนี้นะคะดวงเปิดน่ะแก้ปัญหาได้น่ะโชคดีน่ะปาฏิหาริย์เกิดล่ะพี่น้องคะนะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะพี่น้องคะพรุ่งนี้เจอเรื่องราวดีๆแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลข เอ่อเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าแปด แล้วก็หกหนึ่งเก้าห้าแปดหกหนึ่งเก้าขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนว่าจังใดโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวดีเยี่ยมค่ะนะคะแต่ว่าในเรื่องของการเงินมีความรู้สึกว่าฝืดเงินนะคะต้องใช้เงินนะคะเอ้ยเงินมาแป๊บเดียวออกนะคะและอาจที่จะต้องหาแนวทางที่จะจากพื้นที่ไปทำงานทำกิจทำการหรือเป็นห่วงนะคะคนที่อยู่ไกลๆคนรักของเราก็ได้บุตรหลานของเราก็ได้นะคะไพ่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะไพ่ตัวตนขึ้นสี่ ไม้เท้าอ่ะนะคะในส่วนของครอบครัวยังคงมีความมั่นคงอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะเราอย่าได้คิดจิตตกนะคะคิดล่วงหน้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะให้ทำปัจจุบัน ให้ดีค่ะพี่น้องค่ะนะอนาคตไม่ต้องไปคิดมันนะไม่ต้องไปเครียดมันนะคะพี่น้องจ๋านะเออนะว่าอย่างนั้นกันเลยนี่ป้าหมอก็ไม่รู้แนะนำแบบไหนเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่ห้าแล้วก็แปดหนึ่งสี่ห้าแปดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี Devil ขึ้นไพ่ Devil นะคะระวังในเรื่องการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการเสี่ยงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายนะคะพี่น้องคะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะก็แล้วแต่นะคะพี่น้องคะนะไม่ดีทั้งสิ้นนะในวันพรุ่งนี้ส่วนในเรื่องของการเงินก็ยังคงมีเงินหมุนเข้ามานะคะหรือวางแผนนะคะที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ลงมือทำอย่าคิดหลายเรื่องนะคะคิดทีละเรื่องทำทีละอย่างนะคะคุณจะประสบความสำเร็จแต่ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้องวันพฤหัสบดีจะแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้ชัวร์ๆนะคะพี่น้องคะนะขอเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะพี่น้องนะอย่าจิตตกนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเก่าหรือเป็นตัวเลขที่เราเกิดจากการคำนวณของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งห้าสองเจ็ดหนึ่งห้าสองเจ็ดค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์การเงินดีค่ะ เจรจาเป็นเงินเป็นทองค้าขายดีมีออเดอร์รัวๆนะคะ พี่น้องค่ะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ นี่นะในวันพรุ่งนี้ ไม่ได้ดังใจกับบริวารนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะอย่าอารมณ์เป็นลมเป็นไฟ การเงินเข้าแน่มีเงินสดๆเข้ามือนะคะค่อนข้างจะร่ำรวยพี่น้องวันพุธเออโทษนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะและก็ตำแหน่งงานนะเป็นไปในทางที่ดีทั้งสิ้นเลยค่ะโดยเฉพาะในเรื่องการเงินเยี่ยมเลยสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลข เอ่อเป็นตัวเลขเก่าค่ะนะคะที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสามหนึ่งเก้าสี่ สามหนึ่งเก้าสี่ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นนะคะอืมดูว่าจะคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังคิดถึงคนรักเก่าคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วกลุ้มใจนอนไม่หลับ อ่าอารมณ์ประมาณว่าไม่สบายจิตตกมามากๆหลับแล้วตื่นแล้วไม่หลับอีกเลยประมาณนั้นถ้าเครียดในเรื่องของการเงินมีเงินเข้านะแก้ปัญหาเรื่องของการเงินได้นะในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นแล้วอย่าไปคิดคืนนี้ถ้าคิดเงินก็ไม่เข้านะคะ อ่าหลับให้สบายนะคะไม่ต้องไปจิตตกพรุ่งนี้เงินเข้าแน่นะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะเห็นไหมนะคะพี่น้องจ๋านะคุณจะมีเงินหมุนเข้ามาคุณจะมีโชคลาภเข้ามาคุณจะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินคุณจะค้าขายดีมียอดเงินเข้ามารัวๆนะคะพี่น้องจ๋านะถึงแม้จะมีรายจ่ายก็ตาม ฉะนั้น นะคะให้พี่น้องวันเสาร์สบายใจหลับนะคะพี่น้องขานะอ่าเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าเก้าแล้วก็สี่สี่ห้าเก้าสี่สี่ขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ